เฮ้ยท็อป
หึ
มีการตรวจเจอเชื้อลิสทีเรียในเนื้อสัตว์ด้วยอ่ะ
เชื้อนี้มันเจริญเติบโตในอุณหภูมิเย็นได้ด้วยนี่
ใช่ ถ้าเนื้อสัตว์ติดเชื้อนี้นะและถูกแปรรูปไปเป็นอาหารแช่แข็งแล้วถูกส่งออกไปต่างประเทศนี้บ้านเราก็แย่ดิ
แว่วๆมาว่าเหมือนนักวิจัยเนี่ยเขาจะคิดค้นเครื่องไอตรวจเชื้อลิสทีเรียได้แล้วนะ
หรอ
อืม
ไหนอ่ะ
เนี่ยดูตรงนี้เนี่ย
งานวิจัยชุดนี้ก็เป็นเรื่องของ Listeria monocytogenes DNA Sensor Kit นะครับซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้ก่อโรคในเรื่องของทางเดินอาหาร คราวนี้ความสำคัญมันก็อยู่ตรงที่เวลาที่เราส่งออกของอาหารเนี่ยปรากฏว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยก็ไปทำให้เกิดการปนเปื้อนเกิดขึ้นในอาหารที่เราส่งออก คราวนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในการที่จะเพาะเชื้อเหล่านี้นะครับก็ต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจึงคิดวิธีการนะฮะเราก็จะใช้ลักษณะของพันธุกรรมของเชื้อจำเพาะต่อ Listeria monocytogenes นะครับมาทำการทดสอบนะครับโดยให้มันมีความสมมาตรและจำเพาะเกิดขึ้นนะครับบนแผ่นแถบที่เราเรียกว่าเป็น strip ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เพราะนั้นวิธีของเราเนี่ยจึงหวังว่าเมื่อเอาเข้าไปใช้ในอุตสาหกรรมของอาหารส่งออกทั้งหลายเนี่ยก็จะช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศของเราเนี่ยดีขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็มีความจำเพาะที่แน่นอนเราสามารถตรวจเชื้อได้ครับ
แหมดีนะเนี่ยจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการตรวจสอบก่อนที่จะนำไปแปรรูป
แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้วยในการตรวจ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับจำได้หรือเปล่าครับว่าชุดตรวจ DNA ไบโอเซนเซอร์ เนี่ยใช้ตรวจหาเชื้ออะไรครับ
ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะ
ใช่แล้ว
สนับสนุนรายการโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน